สวัสดีครับ ผมไดไดครับ ตอนนี้ผมมาเดินเล่นสวนหลังบ้านครับ ช่วงนี้อากาศเย็นๆ อย่าลืม ใส่เสื้อกันหนาวรักษาความอบอุ่นในร่างกายกันนะครับ
เดินเล่นกันนะคะวันเช้านี้หมอกเยอะมากเลย หมอกลงเยอะ เดินหลังบ้านก่อน หญ้ายังไม่มีใครมาตัดเลย เช้านี้อากาศเย็นนะคะ เช้านี้หมอกเยอะ นี่หลังบ้านพี่เป้ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ เตรียมว่า เออ จะปลูกกล้วยปลูกอะไรนะคะนะ บ้านพี่เป้ยังไม่เสร็จเลย โน่นนะคะบ้านพี่เป้ เหลือทาสี โอ้ หมอกเยอะเนาะ
ครับ
ไปดูข้าวด้วยข้าวใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว โอ้ย่ำ ย่ำ ย่ำหญ้านี่เหมือนไอ้นั่นเลย เปียก เบิ่งเขาก่อนพี่น้อง มันเป็นเขาเจ้าของดอกเขาผู้อื่น ติดกันกับนาพี่เป้ เช้าเช้าเนาะค่ะ อยู่หลังบ้าน โอ้ ข้าว โอ้ ต้นขี้เหล็ก อากาศมันก็จะสดชื่นประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่า ไอ้ เขาเอื้นอย่างนะ ต้นหนาวเนาะ อากาศสดชื่นนะคะ บ้านนอกเฮา มันไผเห็นคลิปนี้ก็คือสิคิดฮอดบ้านเนี่ยเนาะค่ะ กับคนที่เพิ่นไปอยู่ทางไกลเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ โอ้ มีแต่หมอกเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ ใดใดแฟมิลี่และพี่เป้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ อย่าเบิ่งซื่อๆได้กดติดตาม ตัวแดงๆใต้คลิปให้มันเป็นสีดำเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ